มิค บรมวุฒิ เฮลั่น เบนซ์ พรชิตาตั้งท้องลูกคนที่สามแล้ว มีเรื่องน่ายินดีครับกับครอบครัวหิรัญยัษฐิติอีกแล้ว เมื่อคุณพ่ออารมณ์ดีครับอย่างหนุ่มมิค บรมวุฒินั้น ประกาศข่าวดีครับหลังเบนซ์ พรชิตาภรรยาคนสวย ตั้งท้องลูกคนที่สามได้สี่เดือนแล้ว ทางนี้หนุ่มมิคนั้นครับได้โพสต์ภาพอัลตราซาวด์ลูกน้อยในท้อง พร้อมกับระบุข้อความครับว่า อีอีอี พี่ปิมพี่ปางจะมีน้องแล้วนะครับ กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด ขอให้หนูแข็งแรง ปลอดภัยนะลูก ทุกคนรอหนูอยู่นะ พ่อก็คงต้องทำงานเพิ่มขึ้นแล้วล่ะสิทีนี้ แฮ่ๆ ในขณะที่ ไอ จี ของสาวเบนซ์เองนะครับก็ได้โพสต์รูปตัวเอง เอามือลูบท้องคู่กับสามีที่ชูสามนิ้ว พร้อมกับเขียนแคปชั่นครับว่า ตามนั้น แฮชแท็ก seventeen week แฮชแท็ก May สองพันยี่สิบ ภายหลังจากที่ทั้งคู่นะครับได้แจ้งข่าวดีออกไป ก็มีเพื่อนพ้องในวงการนะครับ รวมถึงแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก ต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวหิรัญยัษฐิติอีกครั้งกันด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ